สวัสดี ตอนบ่ายๆนะครับ ทุกท่านนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ดี ไอ วาย นะครับ Active Airflow System นะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงไหมครับ เสียง blower ทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหน้าตาของระบบเป็นยังไงนะครับอ่าตอนนี้ผมอยู่อยู่ใต้หลังคานะครับ อากาศใต้หลังคาของที่บ้านนะครับ ก็ค่อนข้างโล่งนะครับ มีฉนวนกันความร้อนนะครับ แต่เอาไม่อยู่ครับมันเป็นโครงเหล็กโล่งๆนะครับทำให้ทำงานง่ายมาก นะครับ เห็นไหมครับ อือหือนะครับอ่ะระบบหลักๆนะครับ ก็จะเริ่มที่ตัวนี้เลยนะครับ อ่าตัวนี้เป็น อ่าพัดลมดูดอากาศนะครับ ใต้ฝ้า นะครับ ดูด ติดฝ้านะครับ ดูดอากาศร้อนนะครับ ที่ลอยขึ้นมาจากชั้นล่างนะครับลอยขึ้นมาที่สะสมอยู่บริเวณชั้นสองนะครับ ดูดความร้อนขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นครับ อ่า ก็จะมีอีกตัวนะครับ เป็น blower นะครับ เจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเป็น blower ขนาด หก นิ้วนะครับ นี่ตัวนี้จะดูดอากาศร้อนนะครับ ที่ลอยตัวนะครับ อยู่บริเวณด้านบนสุดของหลังคานะครับ ดูดออกไปนะครับ นะครับ อ่าแล้วก็ไปปล่อยออกที่นอกชายคานะครับ ทางด้าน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 ข้าง นะครับ โดย ตัวนี้นะครับจะควบคุม นะครับ โดย Wi-Fi Smart นะครับ Wi-Fi Smart Plug นะครับ โดยผมตั้งนะครับ ตอนนี้ให้มันทำงานตาม ออโต้นะครับ ตามอุณหภูมิที่ตั้งไว้นะครับ ตอนผมขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตอนที่ทำงานอยู่เนี่ยเหงื่อแตกเต็มตัวนะครับ นะครับ ตอนนั้นก็อุณหภูมิประมาณ สามสิบแปด กว่าๆนะครับ แล้วก็ตั้งให้มันทำงานที่อุณหภูมิประมาณ สามสิบหก นะครับ อ่า แล้วก็ไปปิดที่ประมาณ สามสิบสี่ นะครับ ตอนนี้นะครับทำมัน ทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ถือว่าเย็นพอสมควรนะครับแต่นั่งได้ไม่มีเหงื่อเลยนะครับ เหงื่อแห้งหมดแล้วนะครับ นั่งได้ สบายๆนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สามสิบหก ผมตั้งให้มันปิดที่อุณหภูมิประมาณ สามสิบสี่ นะครับ ดูได้ว่ามันจะปิดไหมนะครับ อ่ามันจะถึง สามสิบสี่ ไหมนะครับ แต่ว่าเราต้องมาปรับจูนนะครับ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมที่จะให้มันทำงานแล้วก็ให้มันปิดนะครับ จะได้แบบ นะครับ ให้มันเข้าเรามันอาจจะไม่ชัวร์นะครับไอ ตัวเซ็นเซอร์มันอาจจะอุณหภูมิไม่เป๊ะนะครับ แต่เราก็ต้องมามา ทดลองทดสอบดูนะครับ ว่าที่ค่าเท่าไหร่ที่มันอ่านได้นะครับ ที่มันเหมาะสมที่จะใช้เป็นตัวในการเปิด วงจรแล้วก็ปิดวงจรนะครับ ในการทำงานนะครับของ blower แล้วก็ฝ้าระบายความร้อนนะครับ ถามว่าข้างบนนี้อยู่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ นะครับ ด้านบนใต้หลังคานี้อยู่ได้เลยนั่งได้เลยไม่มีเหงื่อนะครับ เอาเบียร์มาจิบได้เลย นะ ถ้าข้างบนนี้เย็น นะครับ มันก็จะส่งผลถึงชั้นสอง นะครับ ความร้อนก็จะไม่ลงผ่านฝ้านะครับทำให้ชั้นสองไม่ร้อนนะครับ เมื่อชั้นสองไม่ร้อนนะครับ บ้านก็จะเย็นนะครับ อากาศอากาศที่มันถูกดูดออกมานะครับ อากาศความร้อนที่ถูกดูดออกมา มันก็จะถูกแทนที่ด้วยอากาศเย็น นะครับ ที่อยู่ต่ำกว่าด้านล่างไหลเข้ามาเป็นอากาศเย็นทำให้บ้านเนี่ยมีอากาศหมุนเวียนตลอดเวลานะครับ พวกเชื้อราพวกแบคทีเรียต่างๆนะครับ ก็ นะครับ bye bye ได้เลยนะครับ ความชื้นก็จะต่ำนะครับ บ้านก็จะแห้ง นะครับ บ้านก็จะแห้งนะครับ แล้วก็มีอากาศ flow ตลอดเวลานะครับ ระบบนี้ นะครับ งงบงบก็ไม่เกินไม่เกินห้าพัน นะครับไม่เกินจริงไม่เกินห้าพันนะครับ แต่ต้องดูครับว่าระบบมันจะ auto ได้ดี แค่ไหน นะครับ ซึ่ง ก็ใช้เวลาในการทำ ก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่าไปไม่กี่ชั่วโมงก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับ ในการทำมันหนักมาหนักตอนเจาะฝ้า นะครับ มันพื้นที่มันแคบนะครับ มันเรื่องเจาะฝ้านะครับ เรื่องเดินสายไฟนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เรื่องติดตั้งอุปกรณ์นี่ไม่เท่าไหร่นะครับ มันหนักตอนตอนเจาะฝ้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ นะครับ แล้วก็ มันร้อนด้วยนะครับ นอกจากมันมืดร้อนนะครับ แต่ตอนนี้นั่งสบายแล้วนะครับทำงานผมเปิดทำงานมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับเนี่ยอากาศ โอเคมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตนะครับว่ามันสามารถ ทำให้เย็นลงได้ภายในเวลาเท่าไหร่นะครับ ถึงอุณหภูมิที่ผมตั้งใจไว้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ วันนี้ จบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ครับตามวัตถุประสงค์ นะครับ ตามที่เราออกแบบไว้นะครับ ก็ นะครับ คิดได้ คิดแล้ว ต้องลงมือทำนะครับ ส่วนทำแล้วมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขอให้เราได้ลงมือทำนะครับ เท่านั้นก็สุขใจครับ วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีโชคดีครับ